ช่วงนี้แต่ใก้ปี๋ใหม่เมียงเนี่ยเนาะ ก๋านเยียะกับข้าวกับป๋านี่จะเนาะ ใค่เบาบาง สีใค่เบาบางไปหน้อยเนาะ จะเน้นไปตางเพให้หน้อยกานี่กับแกล้มเนาะ <laughs> เอาใจ๋คนมักข่าให้หน้อยก่อน แล้วก็วันนี้ก็เป๋นแหมเมนูนึ่งตี้ถูกใจ๋คนมักข่าแน่นอน มันก็คือหยัง เมนูหยังนี่ อะหยัง ไอ้หมูมะนาวอี้เนาะ <laughs> โอ้ ลิ้นบ่ปันกั๋นเลย บ่ตันหยังเตี้ย ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็ไปซอยจิ๊นซอยหยังหื้อมันเสร็จเรียบร้อยก่อน กำนี้ก็จะมาปามาต๋ำ บ่ใจ้ต๋ำ ก็มาปั่นเคี่ยงมันเนาะ เคี่ยงเอาไปราดหน้ามัน มันก็จะมีฮากผักป้อม หอมเตียม พริกแด่ น้ำป๋า แล้วก็น้ำต๋าล น้ำบ่าดาย น้ำมะนาว ก็ว่ามะนาวสดก็ได้ครับเนาะ สุดท้ายก็จะเป๋นหยัง หอมด่วนเนาะ หอมด่วนก็ว่าสะระแหน่นะ ใส่ไปเต๊อะครับเนาะ ใบหอมด่วน ใบสะระแหน่นะ สักหกเจ็ดใบก็ได้ มันตึงหอมเหมาะปะเนาะ กำนั้นหลังจากตี้เฮาปั่น ตี้เฮาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงหยังเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาจะมาลวกเนาะ ลวกหมู ลวกหยังตี้เฮาซอยละไว้อะนะ ก๋านลวกก๋านต้มนี่นะ บ่ถ้าลวก บ่ถ้าต้มเมินล้ำเหลือครับเนาะ เอาหมอกบ่าฮ้ายปอดี ปอลงไปสัก 30 วิ สักนาทีก็ได้เนาะ <laughs> เอาหมอกชมพูชมพูหน่อยจะเหมาะ แล้วก็กำนั้นก็จัดใส่ถ้วยใส่จ๋าน ก็เอาน้ำจิ้มตี้เฮาปั่นตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้นี่ เอาราดหดหน้าได้เลย ปาดเตอ มันตึงสุดยอดได้ เมนูนี่มันตึงจัดจ้าน รสชาตินี่บ่ต้องถามเลย ซ้ำกิ๋นกับอะหยัง คะน้านี่ คะน้าแจ้น้ำแข็งนี่ฮะ ปาดเตอ มันตึงกรอบเหมาะคือ แต่ว่าถ้าจะหื้อมันคือเหลือนี่มันต้องมีของรองคอแหหน้อยกั๋นเนาะ มา สักโบกสะเลผม เผาหัวฆ่าเจี๊ยะสักหน้อยก่อนเนาะ บึดจะบ่ตันหมู่ เหมาะล้ำ คนใดบ่มีกับข้าวกับแกล้มเตี้ยก็ลองแป๋งผ่อครับเนาะ